มาอ๋อ ทางเข้ามาอยู่ข้างๆแต่กูกระโดดจะข้ามกำแพงเพื่ออะไรวะ
พี่ มีมีอันนี้มีข้างบนอีกมีข้างบนอีกอยู่มีหมู่บ้านข้างบนอีกอยู่
จริงเหรอไปดูกันไปดูกันไปดูกัน เฮ้ยว่ามันมีกล่องอะไรก็ไม่รู้อะตรงเนี้ย
เอา นี่นี่นี่เออนั่นแหละไอ้ตรงนั้นนั่นแหละเห็นไหมนั่นน่ะ
สีเหลืองอะสีเหลือง
อันไหน
เนี่ยเนี่ยตรงนี้สีเหลืองเนี่ย มันคืออะไรกันนะคุณผู้ชม
มันคือแผ่นเฉยๆ
เอาโหเราวิ่งมันตั้งไกลโถ่เอ้ยไปลุยกัน
แผ่นโง่
เงอโง่จริงพี่เนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง
ๆอืมแตกหนึ่ง
ไปยิงเปิดทางทำไมแล้วโอ้โหวิ่งมาวิ่งดุ่มๆมาเลยเลย <laughs> ฆ่ามัน
อืมอืม
ฆ่ามันอุ้ยสองตัวเลยนะพี่กำลังไป
ตีแล้วถอย
ตีแล้วถอยตีแล้วถอยสเต็ปจูครับ
ตีแล้วถอย ตีแล้วถอย ตีแล้วถอยตีแล้วถอย
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเออนี่คืออะไรครับ
ตีแล้วถอย เออตายโอ้ยโอ้ย
โคโดขวดน้ำ ขวดว่างเปล่าอ้าว
ตีหัวตีกูจะตบได้ก็ตายแล้ว
เอาเอาซอมบี้
พี่ถอยถอยถอยพี่ถอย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 เอาโดนตบอีกแล้ว
โอ้โหโดนตบอีกแล้ว อุ้ยมันเยอะว้ามันเยอะว้าฆ่ามัน มันเข้ามา นี่เนี่ย อืม
อืมอืมอืม ยืนไม่ต้องตบยืนไม่ต้องตบยืนไม่ต้องตบ
เออตีหัวตีหัวเลือดพี่ไหลอยู่
ตาย
เฮ้ยซอมบี้มันตบแรงจังวะ
ไหลอีกแล้ว
ซอมบี้มันตบแรงจัง
โอ้ก็เซิร์ฟแท้ก็ตบแรงขนาดนี้เลยพี่ นี่แหละทำไมถึงไม่มีใครเออถึงทำไมถึงไม่มีใครเล่น
อะไร เอาโลกก็เล่นของแท้ไง
สนับสนุน
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยพลั่ว
อือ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 
พี่เจอพลั่ว เข้ายังไง
อย่าแก้ปวดพี่อย่าแก้ปวดอยู่ตรงนี้
ประตูเข้าอยู่ตรงไหนวะ
เอออย่าฟาดกูอย่าตีนะ
นี่ นี่
อย่าตีกูนะ ตีคนละอันแล้วพี่เฮ้ย
นี่นี่นี่ช่วยเหลือช่วยเหลืออ้าวพี่ตีบาทเหรอ
มาตีผมทำไมเนี่ย เปล่า อ๋อออกไม่ได้จากบ้าน
อุ้ยเจอเบนเนต เอากูเพิ่งปั๊มโหยเออ อย่าโอ้ย
อืมอืมอืม อุ้ย
กูเพิ่ง
ตายเรียบร้อย
โอ้โหแล้วพี่เพิ่งปั๊มยามันก็มาตีพี่เลยอะอะไรวะ
ผมเลือดตก
เฮ้ยมันมีพลั่วในบ้านอะแล้วพลั่วนี่มันแรงปะ
แรงอยู่
เฮ้ย โอ้โหมันเก็บทะลุบ้านได้เลยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ว่าเลือดพี่ไหลวะ
นี่รถรถผมก็ไหลเหมือนกันเนี่ย
เอาเหรออุ้ยว่าเลือดเหลือน้อย
อุ้ย เอา
อะไรอะตังเหรอื
อ ม
มันเอาตังไปซื้อยาได้ปะ
ขนาดนี้ยังตบกูได้อีกเป็ด
โอ้โหแล้วกูไม่ถืออาวุธโอ้โหลืมลืมถืออาวุธ อย่าเข้ามา อย่า เออเออ คุณแตก
อ่ะพอเซิร์ฟไหนพี่
เซิร์ฟไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เซิร์ฟเนี้ย เอาใหม่ทีนี้เราต้องวางแผนกันก่อน ไม่ใช่อยู่ๆเดินไปเลยแล้วก็เดินไปตาย ดึมดึมดึม ดึมดึม ดึม ดึม ดึมดึม ดึมดึมดึม ดึมดึม ดึม ดึม ดึมดึมสนุกไหม
มา
ไม่ถามตัวเองเนี่ย ว้ายแกอยู่ไหนพี่ไม่เห็นใครเลยพี่ลงมาแล้วอ่ะ
ผมเข้าเชื่อมต่ออยู่เนี่ย
อ้าว อ่ามาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาเลยตอนนี้รอวาซีอยู่นะคุณผู้ชมครับ <coughs> พี่ก็ดื่มน้ำเยอะนะทำไมเสลดเต็มคอเลยวะ วาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อ่าเข้าเกมแล้วฮะจังหวะนี้
เข้าแล้วใช่ไหมครับเข้ามาเลยครับ
อุตส่าห์เจออินฟราเรดแล้วเชียว
อินฟราเรดที่หมายถึง
เอ่อ อะไรว่า เอ่อไฟที่ดูกลางคืนได้
โอ้โหคุณนึกว่าจะเล่นมุก เล่าความจริงมาตอบกันเลย เออก็มาเข้ามาเข้ามาหรือยังครับ คุณวาซีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่าสักที่นะฮะอยู่ไหนวะกูอยู่ไหน แกอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ซ้ายผมอยู่ขวาอันนี้ผมอยู่ขวากลาง
ขวากลาง ตรงไหนวะ ขวากลาง
เอ้ยขวาขวาซ้ายอ่ะขวาขวาสุดขวาสุดอ่ะ
เอา ขวาสุดซ้ายบนบนล่างหรือบนกลางยังไงบอกมา แกเห็นแกเห็น safe zone ที่เรามาปะเห็น safe zone ที่เรามาปะ
safe zone ไหนพี่
safe zone ขวาเลยอะเห็นปะ ขวาเลยชิดชิดขอบ map เลยอะเห็นปะ
โอเคพี่พี่เดี๋ยว
ไม่ไม่คือพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยว นี่พี่เข้าเซิร์ฟอะไรเนี่ย
อ้าวแกอยู่เซิร์ฟไหน
ชื่ออะไร
อย่าบอกนะแกอยู่คนละเซิร์ฟกับพี่อะ
คนละเซิร์ฟแน่นอนเนี่ย
ออกออกออกเลยออกเลยเอาแกไปเกิดไหนอะวะ
แล้วก็เซิร์ฟเดิม
แล้วแกไปอยู่ตรงไหนอะ
พี่เห็นอันนี้ป่ะพี่เห็นเอ ไอก็ติดหิมะป่ะไอที่ว่าไอเรา เกิดมาแล้วเจอบอสอะ
เนี่ยพี่อยู่ที่เดิมเลยพี่เกิดที่ไหนพี่ก็อยู่ที่นั่น
นั่นแหละแต่ผมไม่ได้เกิดด้วยไงพี่
มาแกมาหาพี่เลยแกรู้แล้วนะว่าพี่อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยผมต้องหารถไปหาพี่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยมีรถด้วยเอ้ยออกมาหารถมา
ผมต้องหารถไงพี่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ว่ามันมีเลยนะเนี่ย
วิ่งมาเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องหารถด้วยอ่ะ
เออพี่ลองดูเอานะ
กูมาเจอ
ระหว่าง
กูมาเจอซอมบี้
ขวาสุด map อะ
มาพี่เจอซอมบี้พี่วิ่งหนีก่อน
กับข้างล่างสุด map อะ
พี่เจอซอมบี้อยู่ไปหนึ่งพี่หนีก่อน พี่ยังไม่อยากถูกตีตอนนี้เดี๋ยวโดนตีตายแล้วเลือดไหล เฮ้ยมันมันวิ่งไล่มาสักพักมันก็หยุดอะเฮ้ย พี่นึกว่ามันจะตามตลอดไปไม่ใช่
ไม่มันจะมีอาเขตของแดนมันอยู่
งั้นดีเลยเราจะ ลอบเลนเข้าไปใหม่เพื่อที่จะไปหาหาปืนใช่ครับผม เฮ้ยมีหมู่บ้านข้างบนด้วย
โอ้ย โอ้ยสองตัว
สองตัวนี้คือ อ้าว
อ้าว
เอ้า แล้วช็อกทั้งสองคนแล้วก็เงียบกันหมดเลยอะไรวะเนี่ย ว่าแกทำอะไรอ่ะ
ฟันไงพี่
ไม่เสียงอะไรอ่ะเสียงนกเหรอ
อืมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เสียงกุ๊กกิ๊ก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 
ไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไอ้เสียงเมาผม
เฮ้ยโอ้โหซอมบี้มันยังไม่ตายนี่หว่ากูนึกว่ามันตาย ตายแล้ว ซอมบี้
อุ้ยมีดนี่แรงนะเนี่ย
ว้าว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 มาช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยโอ้มันปีนขึ้นรถ มันโกงปะเนี่ยมันกระโดดขึ้นรถได้เฉยเลย
โอ้
เก็บเลยโอ้ยพี่จะตายอีกแล้วกูเพิ่งเกิดใหม่ กูไปแล้วเลือดกูไหลจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ย
โอ้สองทีตาย
ว้า
อะไรพี่
แกเห็นเลือดพี่ใช่หรือเปล่า
ไม่เห็น
เอาแสดงว่าแกอยู่คนละเซิร์ฟกับพี่เหรอ
ไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน
พี่เริ่มจะเกลียดซอมบี้เกมนี้แล้ว เหมือนเราไม่ได้มาเหมือนเหมือนเราไม่ได้มาเล่นอะโหมดเอาชีวิตรอดอะ เหมือนเรามาเล่น Battle Royale อะ คือแบบตายแล้วก็เกิดใหม่อะไรเงี้ย
อือฮือ อือฮือฮือไม่มีปืนเลยเหรอวะ
พี่กำลังเข้าไปอย่าเพิ่งตายนะรอพี่ด้วย
ไม่มีอะไรเลยอะซากปรักหักพังแต่ไม่มีอะไรเลยอะโอ้ยนี่ไง พี่
อะไร
พี่เกิดใกล้ๆผม
จริงปะเนี่ย
พี่เห็นนุนพี่เห็นรายชื่อผมปะเนี่ย
วิจริงด้วยมามามาเรามาเริ่มกันใหม่มาอืมเมงเสร็จกูแน่เราผนึกกำลังกันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่มาครับเอ้ยไม่ใช่สิดีขึ้นดิ
What
<laughs> พูดผิดพูดผิด อุ้ยทำไม
อุ้ย อุ้ยปืน
อุ้ยทำไมมีซากปรักหักพังเยอะขนาดนี้วะ
ปืน
ฆ่ามัน
มันแน่ โอ้ยโดนตบ
อ้าว อย่าโดนตบนะครับเลือดไหลนะครับไม่มี bandage นะฮะ
อืม มี
ผมเนี่ยไม่มี
แต่ผมมีไง
เอาเหรอมาแบ่งพี่บ้าง อ้าวปืนไม่มีเลยเฮ้ยวะตรงนี้มีซอมบี้หนึ่งตัวมาข้ามที
ปืนหายากมากเลย
ยากจัดจัดอะไร
โอ้ยพี่ เยอะจัดเยอะเลย
ออกมาโอ้โหข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีโอ้โหมีทุกอย่างมีทุกที่เลย
เยอะไป เยอะไป จุดบักผมมีจุดบักอยู่พี่ไปเลยพี่ไปเลย
ไปไหนไปไหน
ออกไปข้างนอก
ออกไปข้างนอกพี่ก็อยู่ข้างนอกนะ
โอ๊ย โอ้ยโดนตบอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าตาย
ทีนี้ติด
อย่าตาย
ทีนี้ติดเชื้อด้วยพี่พี่เอาปืนผมไป
โอ้โหมันมันมันเข้าไปลุมมันเข้าไปลุมแกออกมาออกมาโอ้ยมันเจอพี่ตายแล้ว
พี่หนีพี่หนีเลยพี่หนีเลยพี่หนีเลย
พี่กำลังวิ่งอยู่
พี่เอาปืนผมไปเหลืออยู่สองนัดอะเอาป่ะ
อ้าว โอ้โหเหลือสองนัดแล้วดูข้างหลังแกด้วยมันตามมากี่ตัวน่ะ
โอ๊ย
เป็นสิบ
โอ๊ยโดดไม่ขึ้น
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หลบเลยอะ พี่พี่ พี่เตรียมตัวมาเอามีดกับผมนะ
ได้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 มามาเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ปืนไม่มีแล้วพี่
เออ
เฮ้ยหมดเฮ้ยได้ได้ยาอยู่ได้ยาแล้วได้ยาแล้วได้ยาแล้ว
ฆ่ามัน เออกระเด็นกระเด็นกระเด็น
ได้ยาแล้วได้ยาแล้วได้ยาแล้ว ได้ยาแล้ว อือ
มาลุมกระทืบมามีอะไรพี่บ้างเบียกพี่หน่อยได้ไหม
โอ้เลือดไม่ตก ไม่มีอะไรเลย
โอเคไปเราไปหาต่อกัน
มีแฉลงผมมีแฉลงผมมีแฉลง
แกอย่าเพิ่งคงไม่ พี่จะช่วยแกเอง พี่จะช่วยแกเอง
ใช่ได้ผ้าได้ผ้าไม่ไม่ต้องเก็บผ้าไม่ต้องเก็บ
มาเก็บใช่ไหมไป
ผ้ามันสามารถไปปั๊มยาได้ทำยาได้ป่าวะ
ไม่รู้สิแกเป็นคนเล่นก่อนแกก็ต้องน่าจะรู้แต่ก็ต้องน่าจะรู้
ไม่รู้ผมไม่เคยเล่นอันนี้ผมไม่เคยเล่นโหมดนี้
ทราย แล้วไอ้ทรายเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างอะ
พี่
อะไร
ผมติดเชื้อ
เอาตายแล้วมันมาแล้วน่ะข้างหลังแกน่ะ
ผมติดเชื้อผมต้องการเข็ม
โอ้โหแกติดเชื้อแต่แกบวกไม่หยุดเลยอะหยุดบ้างก็ได้นะ
เออตาย
เออเออพี่ตีหัวใครไม่รู้เมื่อกี้
เรียบร้อย เรียบร้อยพี่พี่เอาพี่เอาอาวุธแรงผมไป
อาวุธแรงคือ
นี่
นี่หรอ
มีดมีดมีดอ่าพี่เก็บไว้ให้ผมนะ
มันแรงยังไงอ่ะ อ๋อเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้โอเคไป
พี่ลาก่อน
แกจะกลับมาเกิดที่เดิมใช่ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยแต่พี่มาเกิดกับแกมันเกิดใกล้ๆแกเลยนะ
ดง <laughs> พี่เด้งเลย
เอาตังมาเลยเอาปืนมาด้วยไปแล้วครับ
เอ้าตังผมหล่นด้วยเออ
โลหล่นดิ
เกิดใหม่ตอนนี้
ไม่คือเราสามารถเอาด้ามปืนตีหัวมันได้ปะ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้หรอ
มันแหกมันแหกกฎฟิสิกส์โพด
<laughs> คือมันก็ตีได้ไม่ใช่หรอชีวิตจริงอะ
มันตีได้ก็จริงไงพี่แต่ damage มันน้อย
จริงหรอ
เออ แล้วแล้วที
สวัสดีคุณผู้ชมเข้ามาด้วยนะครับทักทายกันได้นะครับ ต่างคนต่างหนีครับผม โอ้ไม่มีของอะไรเลย เฮ้ย พี่เจอหน้าม้า เอาว่ะ
มีแต่หน้าไม้พี่
เออหน้าไม้หน้าไม้ ดีนะแกรู้ไม่งั้นพี่แห้งเลยนะ เฮ้ยใครมาหายใจใกล้ๆ เฮ้ยมีสองมีมีมีสองมีสองมีสองลูกสองลูก เฮ้ย อะไรอย่าเข้ามา
พี่ผมมาแล้ว
อุ้ยมันโอ้โหมันมันเจอพี่ อย่าเข้ามา มันเก็บได้ปะมันเก็บหน้าไม้ไม่ใช้ต่อได้ปะ โอ้โหเก็บไม่ได้ด้วย ข้างล่างนี่มีอะไรหรือเปล่า
แล้วผมอยากรู้ว่าทำไมทำไมเวลาผมอยู่เฉยๆทำไมไม่พากันโทรมาวะ
ใครถูกมา
เออ ชอบโทรมาตอนในที่ว่าแบบทำธุระอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
โอ้
เป็นไรเนี่ย พี
อะไรอ่ะไร
ปล่อยผมเนี่ย
ไหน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 พี่มาสวยแล้วมา โอ้โหแกจะไปล่อนมาดิ
พี่ช่วยด้วย
แกจะวิ่งไปหามันแกจะวิ่งไปหามันวิ่งวิ่งมานี่วิ่งมานี่
ช่วยด้วยยิงมัน ยิง
มันไกลไปยิงไม่ได้สักครู่ นี่แน่
เออ ไหนไหนมีดผมอยู่ไหน
เฮ้ย drop เฮ้ย bandage มัน drop bandage ตรงนี้เดี๋ยวไปดึงพี่ทิ้งฮะพี่ทิ้งให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ นี่เอาไปเลยเอาปืนไปด้วยหนักกระเป๋าชิบหายใช้ประโยชน์ไม่ได้
อ่า <laughs> ใช่ประโยชน์โอ้โห
กระสุนมันหมดอ่ะ
หาว่าปืนผมไรประโยชน์เหรอ
ลุมเลย ลุมอ้าวโอ้โหมีดโคตรแรงอ่ะ
สองทีตายพี่อันเนี้ย
มันแรงกว่าแฉลงได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย
กว่าจะแรงพี่ต้องแซงมาก่อนเฮ้ยอะไรวะ
ว่า มัน
ฮะ
มันไม่ได้เป็นภาพลวงตาใช่ไหม เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยจิ้มจิ้มจิ้มอย่าให้มันตบจิ้มอย่าให้มันตบเออ
พี่มาโอ้ยมาไม่ทันสักทีแกมาดูนี่ดิแกมาดูนี่ดิมันคืออะไรเนี่ย
โอ้ level up ฮะ ว่า <laughs>
ทำไมมันลอยได้
โอ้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 เกมโอ้เกม
เฮ้ยแกโอ้เข้าไม่ได้ด้วย
รอดใต้ห้อง
มันนอนยังไงมันนอนยังไงมามาพี่เข้าไม่ได้ปะเออเข้ามาหลบอันนี้ก็แล้วครับเอาเข้าไม่ได้ดีกว่า อ่ามา เฮ้อเฮ้อ มันเป็นแผ่นอะไรก็ไม่รู้กูเจออีกแล้วบ้าพี่เจอมันอีกแล้วมาช่วยกันลุมมาเร็ว ออกมาดูช่วยกัน พี่ไม่อยากสู้คนเดียว พี่ตีใคร <laughs> พี่ตีว่า
อืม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  อืมอืม
เออเออเอา
ตายตาย
ทีมพี่ทีมพี่ แล้วไอ้พวกกระสุนหน้าไม้เนี่ยเราต้องไปหาจากไหน
อะไรปะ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 อะไรกันปะอะไรกัน
อืม อะไรนะ
ไม่รู้พี่ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ไอ้กระสุนหน้าไม้เราต้องไปเอาจากไหนอะ
ก็คาบเอาหรือไม่ก็อุ้ยกระเป๋าดำนี่
เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้มันขึ้นมาสองตัว
พี่สองตัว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 ถอยสองตัวถอยสองตัวถอย
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่าเออไม่อีกตัวโอ้ยอีกตัว
ตายเป็นเด็ด อืมอืม
เออโดนตบเปล่าโดนตบเปล่า
สวยพี่ชายเก็บไม่โดนไม่โดน
เอา กำลังจะเก็บ เฮ้ยเสียงมันยังอยู่เสียงมันยังอยู่ข้างหลังมันตามมาแล้ว
แทงแทงแทงไป
ยายายาเก็บยาเออ
เป็นเด็ด
นั่นแหละสวย
เอ้ากระโดดไม่ขึ้น
อะไร มันกระโดดไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ มันน่าจะติดบั๊กเลยสักอย่าง
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยว
อะไรอะ
อะไรอ่ะคืออะไร
โอ้สนับ
สนับมือเหรอ
สนับสนับใช่สนับมือ
เฮ้ยวาพี่เจอรถ
นี่ไง
ขับได้ปะเนี่ย
รถ เนี่ยรถขี่ได้พี่รถขี่ได้
วิ่งขึ้นมาเลยเร็ว
เย็ดแค่ไอ้
เร็วเร็วขึ้นมา
โอ้โอ้พี่ไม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 ่ลงก่อนลงก่อนลงก่อนลง พี่
มึงอย่ามาตีรถกูอย่ามึงอย่ามาตีรถกู
พี่กูไม่สนใจได้รถ
ห้ามเด็ดขาด
อืมเราเราต้องฟาร์มก่อนพี่เราต้อง
กูห่วงมาก กูหักกูหักอะไรวะ
อุ้ย อุ้ย
หางหลงด้วยใช่ไหม
โดนตบอีกแล้วโดนตบอีกแล้ว
<coughs> พามัน
พี่ด้านหลังมาด้านหลังมาด้านหลังมา
ไอ้ชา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 นี่ไม่ตบโดนกูเฮ้ยโอ้โหกูโดนตบซะแล้ววาช่วยพี่ด้วย อย่าเข้ามา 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 เออ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อนแป๊บนึง
bandage bandage ปั๊มไป มีอะไร drop ไหมไม่มี
ไม่มีคนใช่ไหม
โอเคพี่
เฮ้ยปืน
มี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 
ไม่มีอะไรดรอปได้ไงวะ
ปืนไหน
กระโดดข้ามไปเฉยเลยเลยวะเนี่ย
ผมไม่เห็น
กี่นัดอ่ะ
มันไม่โหลด
โอ้นัดเดียว <laughs> ขอบคุณครับ
นั่นแหละ
<laughs> อย่างน้อยก็ให้กูขอบคุณมาก
อ๋อเดินเร็วซะด้วยเดินเร็วซะด้วยอืมจิ้มสองทีตาย
เอาประตูมัน
อุ้ยนี่ไงพี่ พี่
อะไร
พี่เห็นพี่เห็นอะไรที่ผมใส่นี่ไหมพี่
ไม่เห็นแกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่
ข้างบนข้างบนข้างบนมาอะไร
นี่นี่พี่เห็นอะไรนี่ไหมเนี่ย อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผม drop เดี๋ยวเดี๋ยวผม drop ให้พี่ดู
ก็มีฟลาเรตเหรอ
อ่าไอตัวเนี้ยใช่ drop แล้วใส่แล้วกด N
กด N
สว่างคาตา
อุ้ย เอาไว้เอาไว้ใช้ตอนกลางคืนถูกไหม
ใช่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 
โอเคพี่โดละไป